เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า RPG Turn Based PC Game เร็วๆนี้
แฮ่สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำอีกแล้วค่ะ ในวันที่ 25 นะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็เอาตัวรอด เห็นแล้วรู้สึก <laughs> น่ากลัวยังบอกไม่ถูกนะคะ เราก็ผ่านมาแล้วนะคะ ในวันที่98 99 นะคะ แต่ขอตีว่าเป็นวันที่ 100 นะคะ เพราะว่าวันที่ 100 ก็คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ น่าจะนะคะ บรรดากระสุนปืนที่ใช้มาทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้จนหมดแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ต้องซ่อมบ้านก่อนละค่ะ ไม่งั้นก็คือมันต้องยกโฉมใหม่ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ renovate ใหม่หมดเลยล่ะ คือขนาดบ้านยัง renovate ได้เลยนะ แต่ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยทำไมมันย้อนกลับมาไม่ได้ล่ะคะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยป้อมนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ปกตินะคะ ในการเล่นแบบ 1 ชั่วโมงหรือว่า 20 วันเนี่ยมันก็พอต้านได้อยู่นั่นแหละค่ะนะ แต่เพียงแต่ว่าในสถานการณ์ไม่ปกติอะค่ะ ในวันที่เรา celebrate กันนะคะโอ้โห อันนั้นคือบุกกันมาไม่หยุดเลยล่ะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องนี่เห็นไหมคะ ก็คือพื้นซีเมนต์นะคะ เลือด 1,500 ใช่ไหมคะ เหลืออยู่แค่ 900 1,400 เองค่ะ พวกนี้ก็คือน้ำกรดที่มันตกลงพื้นนี่แหละค่ะ มันก็ไปละลายพื้นด้านล่างนี่แหละนะคะ คือน้ำกรดที่มันตกลงพื้นนี่แหละค่ะ ก็ไปละลายพื้นนะคะ เราก็ต้องรื้อพื้นรื้อฟอร์พวกนี้ออกไปทั้งหมดนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะได้อัปเกรดเป็น ซีเมนต์อีกชั้นหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าพื้นมันยุบลงไปไงคะ แล้วความสูงของพวกซอมบี้ spider อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ มุดลงไปกับพื้นนะคะ คานด้านในก็เกือบพังเหมือนกันค่ะ พวกพื้นตรงนี้ท่านไม่ดูดีๆนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เพิ่งสังเกตค่ะ เฮ้ย พื้นตรงนี้มันหลุดเป็นรูไปแล้วค่ะ โอ้โห แล้วกล่องเก็บของเกือบพังอะค่ะ มันเป็นใต้เตียงของเราพอดีอะค่ะ เกือบพังแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำขอคราฟตัว อันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นซีเมนต์ทั้งหมดเลยค่ะ คือเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะคะเนี่ย คือมันยิงน้ำกรดเข้ามานะคะ จนละลายเพดานข้างในหมดแล้วอะค่ะ คือคานที่ช่วยในการรับน้ำหนักของเสาอะค่ะ มันพังอะค่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดเลยค่ะ มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันโดนน้ำกรดสาดเข้ามานะคะ คือก็เพิ่งสังเกตนะคะเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าคือ พังหมดเลยนะคะเนี่ย หมดกันนะคะที่สร้างกันมานะคะ หมายถึงบ้าน <laughs> หมายถึงความรักของเราสองคนนี่แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรื่องของการอัปเกรดซ่อมแซมหรือต่อเติมเนี่ย เดี๋ยวน้ำค่อยมาทำอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือขอเอาเฉพาะก็คือตัวโครงสร้างหลักไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต้นนี้มันยังไม่โตก็ขอเก็บไปเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเรา up skill แล้วเป็นต้นไม้ที่เราปลูกเองนะคะ เวลาที่เราตีต้นไม้เนี่ยมันจะกลายเป็นการถอนเอาเมล็ดออกมาค่ะ ก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือจะได้ยูค่ามาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าต้นไม้ที่เราปลูกเองเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะได้เมล็ดมาด้วยค่ะ มันจะไม่เหมือนกับต้นไม้ที่ขึ้นตามฉากทั่วไปนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำขอไปดูที่บ้านก่อนนะคะ ว่าจะคราฟอะไรดีนะ คือตอนนี้เอาแก้วเอาทรายมาเหลาเป็น <laughs> ไม่ใช่เหลาสิคะ อันนี้ก็ สงสัยอยากกินเป็ดเหลาเหย่มั้งคะเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ คือตัวโหลที่น้ำคราฟเอาไว้นะคะ ก็คือคราฟไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พอที่จะได้ใช้งานแล้วล่ะค่ะ นี่ราคาทั้งหมดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวน้ำมาเทียบราคาของเครื่องดื่มกันนะคะ เราเคยเทียบกันในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย แต่ว่าเราจะมาทวนความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำเองก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ เฮ้จำราคาน้ำไม่ได้หรอคะจำไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าเขาคนนั้นทำความดีอะไรไว้กับน้ำบ้างคะ โอ้โห นี่ก็วนมีแคนดิเดตอยู่นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัว Black Step Coffee นะคะ อันหนึ่ง52 เลยค่ะ ถ้าเป็นกาแฟธรรมดา 24 ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบียร์จะ 26 ค่ะ ทีนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าใช้ Black Step นะคะ Black Step เนี่ยต้องใช้น้ำ1ขวดค่ะ ส่วนที่ราคาก็คือ10 เหรียญนะคะ Coffee อีก1นะคะ แล้วก็ดินปืนอีก5ค่ะ ดินปืนนี่อันนี้ขอไม่นับเป็นราคาแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราสามารถขุดดินได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ คือมันทำดินปืนได้เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่ค่อยห่วงเรื่องราคาเท่าไหร่ค่ะ ที่ห่วงก็คือว่า ตัวของกาแฟนี่แหละค่ะ ที่จะปลูกเนี่ยมันจะปลูกไม่พอใช้อะค่ะ คือ Blackstrap มันดีมากนะคะ คือเวลาเราไปขุดแร่ใช่ไหมคะ แล้วเราดื่มเนี่ย หากว่าเรามีตัวหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ Art of Mining ตรงนี้เลยค่ะ นี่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  สามารถ craft Blackstrap ก็คือกาแฟแก้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือราคา 52 เหรียญเลยละค่ะ แล้วก็จะได้ แร่มากขึ้นอีก 10%นะคะ ถ้าหากว่าดื่มกาแฟไปด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วก็คือตรงนี้แหละค่ะเขาเขียนคำกำกับเอาไว้นะคะว่า mining pick or stone axe นะคะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่าถ้าใช้อุปกรณ์ขุดตัวเนี้ยมันจะช่วยหรือเปล่านะคะ ในการได้แร่จากการดื่มกาแฟนะคะ มันไม่ได้มีแค่ว่าสารอาหารที่เราจะได้จากการดื่มน้ำอย่างเดียวไงคะ มันจะต้องดูด้วยนั่นแหละค่ะว่า แล้วมันคุ้มค่ากับที่ craft หรือเปล่านะคะ อย่าง yucca fruit เนี่ยมันใช้2แต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน craft ก็คือว่าสามารถทำได้เลยอะค่ะเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นเบียร์อย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเบียร์ต้องไปทำในเครื่อง Academy ใช่ไหมคะ ตัวเบียร์ที่ทำในเครื่อง Academy ใช่ค่ะ ต้องทำตรงนี้ค่ะ ไม่มีราคาขายนะคะ ก็คือทำแบบนี้จะคุ้มค่ามากกว่าค่ะ ไหนดูหน่อยค่ะ ถ้าเป็นอันนี้นะคะก็คือขวดละ 17 เลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะคะในแง่ของการผลิตนะคะ รู้สึกว่าโควต้าที่ NPC รับซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 EA นะคะ ก็คือประมาณว่าทำได้แค่ 30 โหลนั่นแหละค่ะ พอเกินจากนี้ไปนะคะ NPC จะไม่รับซื้อจนกว่าจะถึงวันที่ restock ของครั้งต่อไปนะคะ ก็ต้องวนมอไซค์ไปขายที่ NPC เจ้าอื่นนั่นแหละค่ะ ถ้าทำด้วยเบียร์ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าถ้าทำด้วยเบียร์ตอนนี้เนี่ย เมล็ดที่น้ำมีอยู่มีแค่8เอายังไงดีล่ะคะเนี่ย กาแฟก็ต้องปลูกค่ะ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะว่าเดี๋ยวเราทำกาแฟไว้ขายก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำเบียร์ค่ะ ส่วน yucca juice เนี่ยเอาไว้ดื่มเพื่อช่วย regen stamina เฉยๆก็ได้ค่ะ กลายเป็นว่าปลูก yucca juice ไว้ซะเยอะแยะนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นตัวเลือกสำรองนะคะณตอนนี้นะคะ ที่น้ำจะเอาไว้ทำกำไรนะคะ ตอนนี้น้ำขอเอาเบียร์เอาไว้ขายดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าถ้าจะทำอาหารเนี่ยก็ต้องมี ตัวชุดเตาย่างด้วยใช่ไหมคะ ชุดเตาย่างแล้วก็ชุดหม้อค่ะ ต้องมีชุดหม้อแล้วก็ชุดเตาย่างค่ะ เหมือนเดิมนะคะก็คือว่าได้แค่ 60 นะคะ เพราะว่าถ้าเกินมากไปกว่านี้เนี่ย มันจะบั๊กของหายออกไปเลยค่ะ ทางนี้ก็คือทำไปนะคะ เหมือนกันนะคะ คือเบียร์เนี่ยจะสูงสุดได้แค่ 60 ค่ะ ได้แค่ 32 ค่ะ แล้วก็ใช้เยอะมากเลยล่ะค่ะ อยากจะเก็บเมล็ดบางส่วนเอาไว้ค่ะ งั้นทำเพิ่มอีกแค่ 20 ก็พอค่ะ แล้วก็ที่เหลือเอามาทำเป็นเมล็ด คือถ้าเกิดว่ามันเป็นอาหารที่น้ำเนี่ยคือเอาไว้ขายอยู่แล้วเนี่ยน้ำไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ บางทีมันก็ปนกันไงคะ คืออย่างกาแฟเงี้ยน้ำก็อยากเก็บเอาไว้เพื่อ ไว้กินตอนลงเหมืองก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะทำได้ 60 อันพอดีเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำต้มให้เดือดก่อนนะคะ ระหว่างนี้น้ำก็ขอไปตัดไม้ แล้วก็มาซ่อมบ้านเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เบียร์นี่ใช้เวลา 20 นาทีเลยเหรอคะ กว่าจะหลอมเสร็จนะคะ ไม่ใช่สิคะ กว่าจะต้มเสร็จนะคะ โอ้โห ใช้เวลาเป็นวันเลยนะคะเนี่ย สุดท้ายแล้วก็คือน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะค่ะ คือปลูกกาแฟขายน่าจะคุ้มที่สุดค่ะ เพราะว่ากาแฟนะมันใช้เวลาในการต้มแป๊บเดียวไงคะ มันเอาไปขายได้เลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเบียร์เนี่ยมันต้องต้มข้ามวันเลยล่ะค่ะ ช่วยครับเป็นตัวเตาไฟแล้วก็นี่เพิ่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะทำตัวของแคมไฟเพิ่มค่ะ เหมือนเดิมแล้วค่ะ หลอมหม้อหลอมตะแกรงมาเนี่ย เราก็
Incoming enemies, prepare for conflict.
ซอมบี้มาค่ะ เดี๋ยวสิ นี่เพิ่งซ่อมบ้านเสร็จนะนี่ จะมาไม่ได้นะนี่ แย่แล้วค่ะ วันที่100แล้วล่ะค่ะ พวกซอมบี้โหดๆมากันแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยวิ่งกันมาแล้วค่ะน่ะ โอ้โห4 คูณ 100เลยนะคะน่ะ แล้วเป็นตาเหลืองด้วยนะคะน่ะ มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ โอ้ยอยู่บ้านไม่สุขเลยนะคะเนี่ย หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ 75คูณ2ได้ 140 ใช่ไหมคะ เอ้ย 150 สิคะ ตกเลขค่ะ ทำเป็นยุคค่าเลยค่ะ เดี๋ยวเกินไม่ได้ค่ะ ได้แค่ 60 ค่ะ รอเลยค่ะ ก็ ประมาณนี้แหละค่ะ คือทำเกิน 60 ไม่ได้นั่นแหละค่ะนะ ถ้าเกิดว่าอยากทำเยอะกว่านี้ก็คงจะต้องสร้างเตาเยอะๆเลยล่ะค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ๆก็มีคนมาแห่ข้างหูค่ะ เดี๋ยว อยู่นั่นค่ะ
My senses have picked up something.
โอ้โหน่ากลัวมากเลยค่ะ ทั้งเสียงกรีดทั้ง โอ้ทั้งเสียงโฮงเสียงแห่นะคะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวมีซอมบี้มาไหมคะเนี่ย ไม่มีแล้วนะคะ อันนี้แหละค่ะคือหลังจากวันที่100เป็นต้นไปนะคะ ก็คือตัวสตรีมเมอร์นะคะ ที่มียอด sub หลายร้อย เอ้ยไม่ใช่ ตัว screamer นะคะ ที่เขาเนี่ยมียอดผู้ติดตาม นี่ก็ยังไม่เลิกเล่นนะคะ เดี๋ยวเขาอ่ะจะมาติดตามเราค่ะ โอ้โห ชอบจังเลยนะคะ ดังนั้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำด้วยนะคะ เฮ้ นี่ก็หาจังหวะเล่นได้นะคะเนี่ย
We are not alone.
ซอมบี้มาค่ะ โอ้โห ซอมบี้แรลลี่ค่ะ โอเคค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ซอมบี้ screamer ค่ะ เก็บงานไว้ก่อนเลยค่ะ โอ้โห ทางนั้นก็มา ทางนี้ก็มาค่ะ ตอนนี้ก็คือน้ำปรับเวลากลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเอาเท่าที่มีก่อนนะคะ ไปขายให้ NPC ค่ะ แล้วเรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะได้เงินมาเท่าไหร่นะคะ นี่แค่จัดของซ่อมบ้านนะคะ ก็หมดเวลาไป เกือบ2วันแล้วค่ะเนี่ย เวลาก็เดินเร็วไปหน่อยนะคะเนี่ย เหมือนกับเวลาที่เราอยู่ใกล้กับคนรักนะคะ เขาก็เดินเร็วนั่นแหละค่ะ หมายถึงเวลาเหรอคะ เปล่าค่ะ ไม่รู้ว่าเขารีบไปไหนนะคะ เหมือนเขาไม่อยากอยู่ใกล้น้ำอะค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงรีบเดินขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ ได้เท่านี้ค่ะ เบียร์ล่ะคะ 270เลยค่ะ โอเคค่ะ กาแฟล่ะคะ ของดีนะคะเนี่ย 500เลยค่ะ 500ค่ะ โอเคค่ะ ได้แค่3ค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละค่ะนะ เดี๋ยวเหลือเก็บไว้กินบ้างก็ดีนะคะเนี่ย กาแฟขวดธรรมดาขายเลยละกันนะคะ เพราะว่าน้ำก็คงไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ได้มา 7,500 แล้วค่ะ โอ้โห แป๊บเดียวนะคะเนี่ย ได้เงินเยอะเลยละค่ะ ตอนนี้เขาจะปิดร้านแล้วค่ะ
Are we done here?
โฮโบสตู ยังไม่มีค่ะ <laughs> ดีนะคะเนี่ยที่ปืนไม่ลั่นโดนหน้าพี่เขานะคะ แต่ก็สมควรโดนไหมล่ะคะเนี่ย เอ้ยอยากเอาปืนยิงกราดมากเลยค่ะเนี่ย เกือบแล้วนะคะเนี่ย ขอเวลาไม่ได้เหรอคะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าขอเวลาหน่อยก็ไม่ได้เหรอคะ ขนาดเขาคนนั้นนะคะ ขนาดเขาคนนั้นนะคะ น้ำยังให้เวลาตั้งนานนะคะ เขายังไม่ทักกลับคืนมาเลยล่ะค่ะ เฮ้ กาแฟเพิ่มค่ะ 10 อย่าต้องไปขายกับ NPC เจ้าอื่นแล้วล่ะค่ะ ก็ได้เท่านี้นะ ถ้าใช้เนื้อใช้น้ำ ใช้น้ำเหรอคะเนี่ย ใช้น้ำไปซื้อกับข้าว ใช้น้ำไปล้างรถ ใช้น้ำไปซื้อหวย ไม่ใช่ค่ะ คนละใช้กันไหมล่ะคะเนี่ย ใน episode ที่แล้วน้ำได้ up skill ให้ดูใช่ไหมคะ ก็คือทำเป็นปืนกลนั่นแหละค่ะ มันยังเป็นเลเวล 4 อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนะมาอยากจะได้เป็นเลเวล 5 นะคะ การที่เราเนี่ยมี1 point นะคะ เราสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวนะมาที่ตรงนี้เลยค่ะ เขาต้องการค่า Fortunate ใช่ไหมคะ เพื่อจะอัพตรงนี้ให้กลายเป็นเลเวล 7 ค่ะ เฮ้ๆเรามีสิ่งนี้ค่ะ ชิ้นนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นอาหารนะคะ มันจะเป็นแชมเวนี่แหละค่ะ คือถ้ากินแล้วเนี่ย มันจะช่วยเพิ่ม buff เป็นเวลา 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยน้ำ Fortune 6 ใช่ไหมคะ กินเลยค่ะ มาดูอีกครั้งนะคะ เป็น Fortune 7 แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็มา up skill machine กันค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ Special Force แล้วค่ะ แล้วก็กลายเป็นเราสามารถ craft level 5 ได้แล้วค่ะ ทีนี้นะถ้าเกิดว่า buff มันหมดก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าพอ buff มันหมดปั๊บเนี่ย ระบบจะใช้วิธีการนี้ค่ะ คือ skill ของเรานะคะจะถอยกลับไปเป็นเลเวล 3 ค่ะ ประมาณว่าย้อนกลับไปค่ะ กลายเป็น 30 15 20 นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้โกงนะคะ ก็คือว่าตัวเกมออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นั่นแหละค่ะ เพื่อช่วยในการ craft ของแล้วก็ประหยัด point มากขึ้นนั่นแหละค่ะ ในการ up skill นะคะ ทีนี้นะคะก็รอให้ปืนเนี่ยเสร็จออกมาค่ะ เราก็จะได้ปืนเลเวล 5 มาใช้แล้วล่ะค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง up skill เลยล่ะค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน NPC หายค่ะ เอ๊ะ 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 NPC หาย อ๋อ เขาลงไปทำอะไรอยู่ด้านล่างอะคะ bug เหรอคะเนี่ย <laughs> มี bug อย่างนี้ด้วยเหรอคะ ไม่งั้นพี่ NPC โดนซอมบี้กัดตายจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย กลับมาบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ปืนใหม่เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ได้กลิ่นของใหม่นะคะเนี่ย <laughs> โอ้โห มันจะเจออีกเมืองหนึ่งค่ะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะน่ะ แล้วก็นี่ไงคะนี่ layout ที่คุ้นเคยอีกแล้วค่ะ คือไม่ใช่ว่า มันจำยากนะคะ คือมันจำแล้วมันไม่เคยลืมอะค่ะ คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยแล้วเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา <laughs> เพลงยังเก่าเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ส่วนใหญ่จะได้แต่หนังสือซ้ำๆนะคะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ และ episode ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาป้องกันบ้านในวันที่ 105ด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้ซอมบี้ screamer มันเริ่มโผล่มาแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมี ซอมบี้แรลลี่ค่อนข้างถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะนะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ